สวัสดีชาว YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็พามาเที่ยว เอ่ออืม นี่ครับ ก็ มาเที่ยวทุมกันนะครับ ก็กรุงเทพนะครับ พามาเที่ยวกรุงเทพมากับอาหมานะครับ ก็ วันนี้ก็มากับคันนี้เลยนะครับ วีโวครับ ก็มากับมหาย่ารักเลยแล้วเพาะนะครับ ก็มาพามาดูยายครับพามาดูยายขยันมากเลยครับ <laughs> ขยันมากเลยนะยายเนาะ
แกไม่มีอะไรทำก็หาอะไรทำบ้าง
นะมีผมมีอยู่แล้ว <laughs> นี่นะครับ มาบ้านณเดชน์นะครับณเดชน์ครับ ก็มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวเล่นกันนะครับ ก็มาก็มากับอาม่าครับอาม่าก็อยู่อีกห้องหนึ่งครับ ก็มาวันนี้ก็มาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็มาพามาดูรีวิวอากาศสวยๆที่ปทุมกันนะครับกรุงเทพมหาสารครใช่ไหมครับ ก็วันนี้มาก็พามาดูที่ทำงานเขานะครับ ก็แต่ไม่ได้ทำคลิปนานลงคลิปนานๆลงคีครับ ไม่ใช่ เมื่อคืนออกมากับเกือบตี ตีอะไรนะ เที่ยงคืนเมื่อคืนออกมาเที่ยงคืนครับ ออกมาเที่ยงคืน ออกมาแล้วก็ไม่มีอะไรทำเลยครับ พามาดูรีวิว อีเวนต์ครับรถอีเวนต์ครับ รถเบนซ์ป้ายแดงครับคันนี้ครับ นี่ยายก็อยู่ตรงนี้นะครับ ยาย ยายเขา ทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับวันนี้ แขกมาตั้งทำไปไหน แขกมาเขาต้องทำลงคลิป วันนี้ก็มาวันนี้มาอยู่ไม่นาน ก็พรุ่งนี้ก็ไปบ้านยาหลักนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาวีโวเอามาเลยนะครับ ก็มาก็ได้มาตักแอร์ด้วยครับ <laughs> มากันนี้ด้วย เพิ่งเดินทางมาครับ เฮ้ยภายใน มาก็ได้มานอนได้ครับ นี่ล้อครับ มาคันนี้เลยครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหามากัน โอเค ได้ไปตากแอร์ด้วย โอเคครับ